ใครที่มาเที่ยวงานสะพานทศมราชันนะทุกคนรีบเลยพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะวันที่ สิบเก้า มกราใครเอามอไซค์มาก็ขับตรงมาถนนพระรามสามยูเทิร์นใต้สะพานก็ชิดซ้ายเลยครับมีที่จอดรถมอไซค์อยู่แล้ววันนี้ทางเข้าเขาก็แยกแถวเป็นผู้หญิงผู้ชายเลยนะทุกคนก็คนเยอะมากอันนี้เรามาตั้งแต่สี่โมงนะข้างๆก็จะมีที่นั่งพักนะก่อนที่ใครจะเดินเข้าไปนะถ้าใครไม่รีบก็นั่งตรงนี้ก่อนได้นะทุกคนแล้วก็พอนั่งเสร็จก็เดินต่อแถวเข้าไปลงทะเบียนอันนี้บรรยากาศเริ่มเดินเข้าสะพานนะแล้วก็ใครที่เอารถยนต์ส่วนตัวมาแนะนำให้รีบมานะทุกคนจะได้มีที่จอดใกล้ๆนะจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับเพราะว่าเดินไกลมากที่จอดรถยนต์นะ <laughs> แล้วก็แนะนำให้เอารถมอไซค์มาดีกว่านะถ้าใครที่ขับมอไซค์มาได้นะเพราะว่าที่จอดมอไซค์ห่างกับจุดที่เราลงทะเบียนแค่ประมาณร้อยเมตรเองทุกคนอันนี้บรรยากาศที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นประมาณห้าโมงนะทุกคนผมมาตั้งแต่สี่โมงนะแต่ว่าผมมานั่งรออยู่ข้างนอกขี้เกียจเดินเข้ามานะเพราะว่ามันมีที่นั่งรออยู่แล้วใครที่เดินเข้ามาอย่าพกน้ำมานะเขาไม่ให้พกน้ำนะครับแต่ว่าถือแก้วนะใครที่มีแก้วเยติก็ถือเข้ามาได้เลยนะแต่ว่าต้องเทน้ำออกนะทุกคนส่วนบรรยากาศโดยรวมก็ไม่ร้อนนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้กรุงเทพอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็อากาศเนี่ยเดินมาลมพัดเย็นๆสบายนะจะบอกว่าสะพานทศมราชันหรือสะพานพระรามสิบเนี่ยกว้างที่สุดในประเทศไทยเลยนะทุกคนกว้างถึง สี่สิบสอง เมตรเลยนะต่อกันที่โซนของกินนะของกินมีประมาณ ห้าสิบ ร้านนะก็มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยราคาไม่ได้ถูกและไม่ได้แพงมากนะราคาจะอยู่กลางๆนะทุกคนส่วนใครที่ซื้อของกินอยากจะหาที่นั่งทานทางงานเขาก็มีโต๊ะเก้าอี้นะครับไว้ให้กับคนที่มาเที่ยวได้นั่งรับประทานอาหารกันนะทุกคนส่วนใครที่ชอบรถคลาสสิกนะครับทางงานเขาก็ได้จัดเตรียมรถไว้โชว์ด้วยนะทุกคนไว้ให้เราได้ถ่ายรูปกันสวยๆเลยนะอีกอย่างใครที่อยากได้รูปฟรีนะเขามีบริการถ่ายรูปฟรีด้วยตรงเนี้ยก็เดินมาสุดสะพานเลยทุกคนอยู่ใกล้รถคลาสสิกนี่แหละก็ได้มุมสวยๆตรงนี้เลยนะ
โอ้นั่นหลายสีแล้วหลายสีแล้วหลายสีแล้ว โอ้เขาเปิดหลายสีแล้วเขาเปิดหลายสีแล้วทุกคน โอ้ยอย่างสวย สวยมากสวยมาก โอ้มีหลายสีเลยมีหลายสีเลย โอ้นู่นนู่นนู่นข้างหลัง น้องสีโน้นโอ้ข้างหลังก็สวยนะ โอ้มีหลายสี โอ้มีหลายสีมีหลายสีมีหลายสี สวยมาก โอ้โหนู่นไง มีหลายสี เมื่อกี้เพิ่งเห็นนะว่าเขาเพิ่งเปิดนะ โอ้แต่สวยมากเลยดู สวยจริงสวยจริงสวยจริง